สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านค่ะ เฮงๆรวยๆ อาจารย์โกยบ้านไร่บนให้หลักเก้าหลักหก หนึ่งเก้า หนึ่งหก สองหก สองเก้า หกสี่ หกแปด เจ็ดหก เจ็ดเก้า ห้าหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้า ล่าง สามสี่ สามเจ็ด ห้าสี่ ห้าเจ็ด เจ็ดสี่ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด รัฐบาลไทยนะคะ สิบหก ตุลาคม หกสิบสี่ เลขนี้เพื่อทำบุญสร้างศาลา ฟันหลักสาม วิ่งหลักสาม เก้าเจ็ดสาม เจ็ดสามเก้า สามเจ็ดเก้า สองตัวนะคะ เจ็ดสาม สามเจ็ด สามเก้า เก้าสาม เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด เน้นเน้นอัดหนักๆนะคะ เจ็ดสาม สามเจ็ด เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสาม บนล่าง เอาให้รวยนะคะ หลักแปด สามแปด สี่แปด ห้าแปด เจ็ดแปด อาจารย์ปู่ขาวนะคะ ล่างให้หลักสี่ เด่นหลักสี่ สี่สอง สี่เจ็ด กลุ่ม เอฟ ซี อาจารย์เสือคิมชากังลาว สูตรรวยพิชิตความจน สูตรหลักสิบหน่วยล่าง ให้หลักสอง หลักสี่ หลักหก เด่นล่างนะคะ หลักหน่วยให้หลักหนึ่ง หลักสาม หลักสี่ หลักห้า หลักสิบให้หลักห้า หลักสี่ หลักสาม หลักหนึ่ง เด่นหลักหนึ่ง หลักห้า ชุดสามตัวนะคะ สามหนึ่งสี่ สามหนึ่งห้า สามหนึ่งหก สามหนึ่งแปด แปดสี่สาม ห้าสี่ศูนย์ หกห้าศูนย์ หกห้าสาม เจ็ดห้าสี่ ห้าสามแปด ชุดสองตัวนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด สี่สาม สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ สามแปด เบิ้ลหามนะคะ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สามห้าห้า ห้าห้า ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชค ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ขอขอบคุณค่ะ ขอให้รวยๆเฮงๆ ถูกหวยกันทุกงวดนะคะ ขอบคุณค่ะ